Icy Freestyle.
ฮัลโหลทุกคนคะวันนี้นะคะเราก็เริ่มมีอาการเคืองคอนะคะ ยังไม่ถึงกับเจ็บขนาดนั้น แต่ว่าคือกลืนน้ำลายไปแล้วรู้สึกว่ามันเริ่มผิดปกติแล้วมันเริ่มแบบ กลืนแล้วมันแบบคันๆเจ็บๆนิดนึงนะคะ คือตอนเช้านี้ตรวจใหม่นะคะ ก็ยังไม่เจอเชื้อโควิดนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งเป็นตั้งแต่เมื่อวานตอนประมาณเย็นๆกลางคืนอะไรเงี้ย วันต่อมาก็คือวันนี้ ก็คือ ATK มันอาจจะยังไม่ขึ้น เพราะว่ามันเพิ่ง2วันที่เราเริ่มมีอาการที่คอนะคะ ก็เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็คือใส่แมสป้องกันเอาไว้ ก็คือ แยกตัวออกมาจากคนในครอบครัวนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะติดไม่ติดนะคะ
One day later.
ทุกคนคะ อันนี้ก็เป็นวันต่อมาจากเมื่อวานนะคะ ที่เราอัดไว้ คือปวดหัวมาก แต่อันนี้ไม่เจ็บคอแล้วนะคะ รู้สึกว่ามีเสมหะนิดหน่อย เพราะว่ากินยาไปเยอะอยู่ <sighs> นอนไม่ได้ทั้งคืนเลยอะ่ะ คือมันปวดหัวแล้วแบบ ไม่รู้ว่าเมาแอลกอฮอล์ในยา หรือว่ามันปวดโควิดนะคะ รู้สึกแบบผะอืดผะอมอยากอ้วกนิดนึงด้วย ทุกคนอันนี้นะคะเป็นวันที่2เสียงไม่มีแล้ว คือเสลดกลืนคอไปหมดแล้วนะคะ นี่ อันนี้เป็นลูกอมนะคะ แล้วก็มียาเม็ด อันนี้เป็นยาพารา แล้วก็นี่นะคะ อันนี้จะเป็นยาแก้ไอน้ำดำที่เรากินอยู่ <sighs> แต่คือตอนนี้เป็นเวลา ตี 5:30ไม่ได้ปวดหัวอะไรนะคะ เพราะว่านอนไม่หลับ คือเมื่อวานตอนกลางวันน่ะ นอนทั้งวันเลย เพราะว่าปวดหัวมาก แต่ตอนนี้นะคะ คือรู้สึกว่า ไม่ปวดหัวแล้ว แต่ว่าดันมีเสมหะแทนนะคะ คือป๊าบอกเราว่าอาการมันน่ะ จะมีอยู่ประมาณ 1-2 วัน หรือบางทีก็คือ3วันนะคะ แล้วจากนั้นก็คือจะเริ่มดีขึ้น วันนี้ก็ต้องดูไปว่าสำหรับเราจะเป็นหรือเปล่า เพราะเราฉีดไฟเซอร์ไป2เข็ม แต่ว่าเข็มที่3ยังไม่ได้ฉีด ก็มาลุ้นกันว่าอาการเราจะเป็นหนักกว่าคนอื่นแค่ไหนนะคะ คนอื่นที่เราเห็นนะคือเขาฉีด3เข็มแล้วเขาติดโควิดใช่ไหม วันนี้เราฉีด2เข็ม คือกินน้ำหมดไปประมาณ2ขวดได้นะคะ อันนี้ขึ้นขวดใหม่ ขวดที่3แล้วนะคะ แล้วเราก็จะมีทำคลิป One Day with COVID-19 นะคะ อย่าลืมกดติดตามได้นะคะ ทุกคนคะนี่ก็เป็นวันที่ 26 นะคะ เราก็จะมาลองเช็คเชื้อโควิดดูนะคะ ว่าเป็นหรือเปล่า อาการขนาดนี้ก็คิดว่าเป็นแล้วล่ะ แย่เลยนะคะ มันปินมาก
Few moments later.
อุ้ยมันไหลแล้ว
กินน้ำกินยาเยอะนะ เดี๋ยวลงทะเบียนนะ
อืม หืม
ลงทะเบียนนะ
อ๋อ
ลงทะเบียนรับยา
ได้ค่ะ
แค่นี้นะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ก็อาการนะคะดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ ยังไม่มีการปวดหัวใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตั้งแต่เริ่มวันมา แต่ว่ามีเสลดนะคะ แล้วเสลดอ่ะ คือพอขากออกมา มันเป็นสีน้ำตาลเลยอ่ะ คือมันหนักหนามากๆนะคะ ปกติอ่ะคือเขียวๆหรือว่าเป็นเหลืองๆใช่ไหม อันนี้สีน้ำตาลเลยอ่ะ คือไม่รู้ว่าเป็นเพราะยาอมหรืออะไรนะคะ ก็กินข้าวแล้วรู้สึกอร่อยมากมากๆนะคะ แต่ว่า ยังไม่ได้ถ่ายมาตั้งแต่เมื่อวาน เพราะเมื่อวานนี้ไม่มีแรง นะคะ ไม่มีแรงเบ่งเลย ทุกคนเรารู้สึกเจ็บคอนิดๆนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ คืออยู่ดีมันก็เจ็บ ทั้งๆที่เมื่อวานเนี้ยไม่มีอาการเจ็บคอใดๆเลยนะคะ ตอนนี้น้ำจะหมดขวดแล้วก็กินไปเยอะแล้วนะ แต่คือมันเจ็บคออยู่เลยนะคะ กินยาไปแล้วด้วยนะคะ กินยาน้ำดำ แต่ว่าก็ยังคงเจ็บคออยู่ คือขออัปเดตอาการนิดนึง เรารู้สึกว่าคอจากตอนเช้าที่เราบอกว่าเจ็บมากๆนะคะ ตอนนี้คือ แทบไม่ค่อยเจ็บแล้ว แต่จะมีอาการคอแห้ง คือด้วยเพราะว่าเมื่อกี้เรากินน้ำไปนะคะ ก็เลยคอไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับก่อนหน้าที่กินน้ำนะคะ ฉะนั้นก็คือกินน้ำบ่อยๆ ช่วยได้จริงๆนะคะ เราว่าอาการเราไม่ได้หนักมากนะคะ ถ้าเทียบกับ2วันที่แล้วหรือว่าเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้คือแบบปวดหัวมากแล้วคือเรานอนทั้งวันนะคะ ก็เลยไม่มีชีวิตชีวา ทุกคนคะ วันนี้ก็เป็นวันต่อมานะคะ วันที่ 27 เนาะ คือเมื่อคืนนี้นะคะ เรามีอาการคัดจมูกมากๆ แล้วคือมีอาการเจ็บคอนิดนึง นะคะ ก็คือเหมือนกับหลังจากที่เรา ก่อนนอนอะคือมันเจ็บคอนะคะ อาจจะเพราะกินน้ำน้อยหรือไม่ค่อยกลืนน้ำลายเท่าไหร่นะคะ ก็คือเจ็บคอขึ้นมา แต่ว่าที่แบบแย่สุดๆเลยคือการคัดจมูกนะคะ คือการคัดจมูกมันคัดแบบมันไม่มีน้ำมูกอะ มันไม่มีน้ำมูกแล้วมันฮึออกไม่ได้นะคะ มันก็เลยทำให้มัน แบบมันเหมือนมีอะไรคาอยู่จมูก แต่มันเหมือนแบบมันสูงอยู่ มันอยู่ประมาณตรงนี้ แล้วมันคือหายใจไม่เข้า ถ้าพอหายใจไม่เข้าเราก็ต้องหายใจทางปากใช่ไหม มันคือจุดที่ทรมานที่สุดค่ะ คือหายใจไม่เข้าแล้ว มันจะต้องหายใจทางปากเข้าไป อากาศมันเข้าทางปาก แล้วคอมันแห้งนะคะ ทำให้เราเจ็บคอเหมือนที่ทุกคนบอกไป คือมันไม่ดีตรงที่มันคัดจมูก ซึ่งอันนี้จะเป็นข้อแตกต่างระหว่างภูมิแพ้กับโควิด-19 เพราะว่าภูมิแพ้มันจะเป็นการคัดจมูกที่มีน้ำมูกไหลด้วย แต่ว่าโควิดอ่ะคือมันเป็นแบบ ไม่มีน้ำมูกไหลอ่ะ เรากักตัว 10 วัน คือไม่ได้ไปโรงเรียน 10 วันนะคะ นับจากวันที่เราติดโควิดก็คือวันที่ 26 เพราะเราเพิ่งตรวจวันที่ 26 แต่ความรู้สึกเราคือคิดว่าน่าจะติดตั้งแต่วันที่ 25 วันเสาร์ เพราะคือแบบวันนั้นอาการหนักมาก วันนี้ก็คือชิลนะคะ ถึงจะติดโควิด แต่คือมันมีอาการที่คอนิดนึงแหละ หัวตอนนี้คือไม่ค่อยปวดเหมือนกับวันที่ 25 แล้ว ก็คือมีอาการที่คอ แต่ว่านอกจากนั้นก็คือดูไปก่อนว่าจะเป็นไงนะคะ แต่ไข้เราก็มีแต่มันอ่อนอ่อนมากๆ ถ้าเทียบกับวันที่ 25 คือ 25 นี่แบบถาโถมสุดๆ โอเคค่ะ ไปละ เดี๋ยวต้องไป ดื่มน้ำ ไปทำอะไรอีก ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 กรกฎาคมแล้วนะคะ แล้วก็วันพรุ่งนี้เราจะได้ไปโรงเรียนแล้วนะ คือกักตัวครบ วันนี้วันที่ 10 นะคะ ก็เดี๋ยวเย็นนี้เราจะตรวจโควิดนะคะ คือการขากเสลด วันนี้ขากไปประมาณ 2 ครั้ง วันนี้ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3:45 ก็รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะมากๆแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็น่าจะแทบไม่มีเสลดแล้วล่ะ เสียงก็คือแบบกลับมาชัดเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนคะ อันนี้เราก็ไปโรงเรียนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือวันนี้อาการไม่มีเลย ไม่ได้ขากเสลดเลยนะคะ ที่โรงเรียนก็รู้สึกว่าแข็งแรงมากๆ ใช่ มันไม่ได้เหนื่อยแบบเหมือนที่เราคิดไว้นะคะ ว่าอาการหลังโควิดจะต้องเหนื่อยต้องหอบต้องแบบนู่นนี่นั่น คือไม่เป็นนะคะสำหรับเรา แต่คือส่วนตัวเราแนะนำให้ทุกคนฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 เข็มกระตุ้นกันด้วยนะคะ เพื่อป้องกัน เพราะว่าแต่ละคนคือภูมิคุ้มกันไม่เหมือนกัน แล้วคืออะไรมันก็เกิดขึ้นได้เนาะ ฉะนั้นป้องกันตัวไว้ดีกว่านะคะ เราก็กล่าวว่าเดี๋ยวรอสักพักนึงแหละ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปฉีดเข็มที่ 3 นะคะ ก็เดี๋ยวกะจะแบบไป walk in เข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ แล้วก็ฉีดวัคซีนเลยเนาะ โอเคค่ะ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ See you again คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย